โอเค อย่างนั้นเรามาดูในเรื่องของตัวเนื้อหาวันนี้ที่ผมเตรียมมากันนะครับ เนื้อหาทางวิชาการวันนี้ที่ผมเตรียมมาเกี่ยวกับตัวงานซ่อมตัวเครื่องปรับอากาศนะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลย เราเรียกว่าเป็นตัว Sky Air คำว่า Sky Air ของ Daikin เนี่ยเราจะมีด้วยกันอยู่ สาม แบบนะครับ เป็นลักษณะของตัว Air Cassette Type นะครับ ตัวแขวนใต้ฝ้า แล้วก็เป็นตัว duct type สามแบบเนี่ยเราจะเรียกกันว่าเครื่องปรับอากาศแบบ Sky Air นะครับ ไอ้เจ้า Sky Air ของ Daikin เนี่ยก็จะมีรุ่นที่เป็นตัวธรรมดา แล้วก็รุ่นที่เป็นตัว Inverter นะครับ เดี๋ยวว่าเราวันนี้เราจะมาพูดตัวที่เป็น Premium Inverter กันนะโมเดลที่เราใช้เนี่ยเราใช้คำว่า อาร์ แซด เอฟ Series นะครับ หน้าตาคอยล์ร้อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว อาร์ แซด เอฟ Series เนี่ยมันมีฟังก์ชันพิเศษ ฟังก์ชันแฝงอยู่ภายในตัวบอร์ด พี ซี บี นะฟังก์ชันแฝงเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร นี่ครับ เราเรียกว่าเป็นการทำงานในเรื่องของตัวโหมดฉุกเฉินอ่าโหมดฉุกเฉินอันนี้คือเป็นโหมดพิเศษ เวลาที่ตัวเครื่องปรับอากาศมันมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด fan coil เสีย บอร์ดคอยล์ร้อนเสีย หรือรีโมทเสีย เราสามารถเปิดใช้งานไอ้เจ้าโหมดฉุกเฉินนี้ได้ ต้องบอกว่าเฉพาะตัวที่เป็น Sky Air เท่านั้นนะครับ ตัวที่เป็น Room Air หรือ Air Wall Type อันนี้เราไม่มีในโหมดนี้นะครับ อันนี้เราพิเศษให้เฉพาะในโหมดที่เป็นตัว Sky Air ในอนาคตอาจจะปรับหรือว่าอาจจะนำฟังก์ชันเนี่ยมาใช้ในตัวเครื่องปรับอากาศที่เป็น Room Air ในอนาคตนะครับ แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยเรามีเฉพาะที่เป็นตัว Sky Air นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเคสนะครับ ในกรณีที่ตัวรีโมทเสีย แผงบอร์ดเสียนะครับไอตัวเครื่องปรับอากาศเราก็จะฟ้องเป็น error ขึ้นมา อย่างยกตัวอย่างรีโมทเสียเนี่ยมันก็คือไม่สามารถกดใช้งานตัวเครื่องปรับอากาศได้ถูกต้องไหมครับ สั่งงานแอร์ไม่ได้ว่างั้นเถอะ หรือว่าถ้าเป็นตัวบอร์ดคอยล์ร้อนมันเสีย เราก็จะเกิด alarm เกิดขึ้น alarm ที่เราจะเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นพวก alarm ยู เอ alarm ยู เอฟ หรือว่า alarm ยู สี่ ที่พี่ๆได้เจอกันบ่อยๆนะครับเครื่องหน้างานไม่ทำงานไฟกระพริบตามสไตล์ไดกินเลยก็คือเช็ค error code ถูกไหมครับ ถ้าเป็นรีโมทแบบมีสายเราก็ดูได้จากหน้าจอรีโมทเลย แต่ถ้าเป็นรีโมทแบบไร้สาย เราก็ต้องกดเช็ค error ดู พอเช็ค error ปั๊บขึ้นมาเป็น alarm ยู เอ ยู เอฟ หรือว่า ยู สี่ error พวกนี้ครับมันจะเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสาร เพราะนั้นถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเราจะสามารถใช้ไอตัวโหมดฉุกเฉินตัวนี้ครับบังคับให้ตัวเครื่องเนี่ยกลับมาทำงานได้ฟังแล้วน่าสนใจนะครับ เกิดเราเข้าไปหน้างานปุ๊บส่วนใหญ่พี่ๆช่างเข้าไปหน้างานครั้งแรกก็จะเป็นเข้าไปตรวจเช็คถูกไหมครับพอเข้าไปตรวจเช็คเสร็จปุ๊บถ้าเราเจอปัญหาว่ามันเป็น error code แบบนี้ เราสามารถใช้ในโหมดนี้ฉุกเฉิน เพื่อให้ลูกค้าทำงานได้ก่อน หรือว่าแอร์เนี่ยกลับมาเย็นได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยเอาอะไร หรือว่าหลังจากนั้นเราจะเตรียม part เข้าไปเปลี่ยนก็ค่อยว่ากันในรอบต่อไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยลูกค้าสามารถมีแอร์ทำงานแล้วก็เครื่องปรับอากาศเนี่ยมันเย็นได้ก่อนนะครับอ่ะผมให้ดูตัวรูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีตัวคอยล์ร้อน ภายในคอยล์ร้อนก็จะมีตัวนี้ครับเป็นตัวบอร์ดคอยล์ร้อน นอกจากคอยล์ร้อนแล้วเราก็จะมี fan coil ครับ แล้วก็จะมีบอร์ด fan coil สีเขียวๆเหมือนกัน อย่างตัวบอร์ดของไดกินเนี่ยมันจะเป็นบอร์ดแบบ ซี อี เอ็ม สาม ซึ่งเป็นบอร์ดแบบไม่ลามไฟ หน้าตาก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของบอร์ดไดกินนะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์เราก็จะมีบอร์ดแบบเนี้ยทั้งตัวด้านในแล้วก็ตัวด้านนอก เพราะนั้นบอร์ดตัวเนี้ยครับมันจะสื่อสารหากันตลอด โดยสัญญาณของไดกินที่สื่อสารเนี่ยเราเรียกเป็นสัญญาณ pulse ใช้กับตัวระบบอินเวอร์เตอร์ก็สื่อสารหากันตลอดเวลานะครับ เมื่อไหร่ที่มันขาดการสื่อสารออกไปเนี่ยมันก็จะฟ้องเป็น alarm ที่เป็น error code พวกที่เป็น ยู สี่ ยู เอ หรือ ยู เอฟ ขึ้นมานะครับแสดงว่ามันไม่สามารถสื่อสารหากันได้ อ่ะทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปตั้งค่าโหมดนี้ในกรณีที่มันมีปัญหาเนี่ยเรามาดูข้อกำหนดก่อนว่าไอ้เจ้าโหมดฉุกเฉินเนี่ยมันสามารถทำได้กรณีไหนบ้างนะครับอย่างกรณีหนึ่งที่ผมเรียนไปก็คือว่าไอ้ตัว เครื่องเกิดปัญหา alarm เครื่องเกิดปัญหา alarm ยู เอ ยู เอฟ หรือ ยู สี่ อันเนี้ยพี่ๆสามารถใช้โหมดฉุกเฉินได้ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งเบรกเกอร์มัน trip เบรกเกอร์ trip แสดงว่าเกิดการช็อต arc หรือว่าไหม้ของตัวตัวแผงวงจร หรือว่าตัวที่เป็น main ไฟหน้างาน อันเนี้ยไม่สามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับเพราะว่าเบรกเกอร์มันถูกทริปไปแล้วนะครับ ถัดมาครับถ้าเกิดเรามีการตั้งค่าในโหมดนี้เนี่ยไอตัวรีโมทเนี่ยถ้ามันอยู่ในโหมดฉุกเฉินเนี่ยมันไม่สามารถสั่งเปิดปิดจากตัวรีโมทได้ อันนี้ไม่สามารถสั่งงานได้นะครับตัวรีโมท เราจะให้ลูกค้าใช้งานหรือว่าเปิดปิดเครื่องปรับอากาศผ่านทางเบรกเกอร์เท่านั้น เวลาที่เราใช้ในโหมดฉุกเฉินโหมดนี้นะครับ อันที่สองถ้าเรามีการตั้งค่าในโหมดนี้ให้ลูกค้าใช้งานไปก่อนเนี่ย ไม่ต้องเป็นกังวลครับ ว่าระบบ safety ของ Daikin เนี่ยจะถูกตัดออกไปนะครับระบบ safety ของ Daikin เนี่ยยังอยู่เช่นเดิม ระบบ safety มีอะไรบ้าง อย่างเช่น High Pressure Low Pressure Overload หัวคอม หรือว่า alarm ต่างๆ อันนี้ยังอยู่ในตัวภายใต้การทำงานของโหมด Safety Device อยู่นะครับ เครื่อง run ไประบายความร้อนไม่ออก เรายังตัด High ให้อยู่เป็นปกตินะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงว่าลูกค้าใช้งานไปเนี่ยมันจะอาจจะเกิดระเบิด หรือว่าอาจจะเกิดเสียหายกับตัวเครื่องได้ โหมดนี้ยังทำงานภายใต้เงื่อนไขของระบบ safety ครับ เพราะนั้นพี่อธิบายให้ลูกค้าฟังได้เลย หรือว่าพี่สามารถสบายใจได้เลยว่าเราใช้งานในโหมดฉุกเฉินแล้วเนี่ยเครื่องปรับอากาศจะไม่เสียหายเพิ่มแน่นอน อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับอีกอย่างหนึ่งของตัวโหมดฉุกเฉิน หัวข้อถัดมาหัวข้อที่สามครับ ตัวโหมดฉุกเฉินเนี่ยจะใช้งานได้ หากตัวแผง พี ซี บี เนี่ยไม่ได้เสียหายโดยตรงคำว่าเสียหายโดยตรงก็คือพวกช็อตระเบิดไหม้แน่นอนครับถ้าช็อตปุ๊บฟิวส์มันขาดฟิวส์มันขาดต่อให้เราใช้โหมดนี้เนี่ยมันไม่สามารถไฟจะวิ่งผ่านฟิวส์ไปได้แน่นอน เพราะนั้นทำงานไม่ได้ครับ หรือว่าเกิดเคสระเบิด ถ้าระเบิดอย่างเช่นวาริสเตอร์ระเบิด หรือว่าแผงบอร์ดระเบิดไอตัวที่เป็น line print ระเบิด อันนี้แน่นอนครับมันไม่สามารถใช้งานได้ แต่ถ้ามันเสียหายภายในวงจร control อันเนี้ยเราจะสามารถจ่ายไฟตรงเข้ากับมอเตอร์ เข้ากับตัวคอมเพรสเซอร์ อันเนี้ยเครื่องมันยังสามารถทำงานได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าไม่เกิดอย่างที่เรียนว่าไม่เกิดเคสเบรกเกอร์ทริปไม่เกิดเคสระเบิด ไม่เกิดเคสช็อตโหมดนี้สามารถทำงานได้นะแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึง เวลาที่เรายกเบรกเกอร์ขึ้น สั่งงานในโหมดฉุกเฉินให้มันทำงานเนี่ย เครื่องมันจะมอนิเตอร์แบบนี้ครับ ของเดิมเนี่ยเวลาเราเปิดแอร์ปกติ เครื่องมันจะมอนิเตอร์คือว่าจับที่อุณหภูมิใช่ไหมครับ พอจับที่อุณหภูมิปุ๊บ ถ้าอุณหภูมิมันได้คอมเพรสเซอร์ก็จะหรี่รอบลง แล้วก็เพิ่มรอบในกรณีที่ห้องมันร้อนขึ้นทำงานแบบนี้ตลอดตามสไตล์การทำงานของตัวระบบอินเวอร์เตอร์ แต่ถ้าเป็นในโหมดฉุกเฉินอันนี้ครับ เครื่องจะทำงานเป็นแบบนี้ครับ เครื่องจะทำงาน ยี่สิบ นาทีในโหมด cool แล้วก็หลังจากนั้นพอพ้น ยี่สิบ นาทีแล้วเนี่ย เครื่องจะหยุดอีก สิบ นาที จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทำงาน ยี่สิบ นาทีในโหมด cool แล้วก็คอยล์ร้อนก็จะตัด fan coil ทำงานอยู่ปกตินะครับ อีก สิบ นาทีทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะหยุดการทำงานหรือว่าปิดเบรกเกอร์ลงนั่นเอง เพราะนั้นก็จะทำ ยี่สิบ หยุด สิบ ทำ ยี่สิบ หยุด สิบ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นไอ้ตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่สนใจตัวอุณหภูมิภายในห้อง หรือว่าไม่สนใจอุณหภูมิหน้าคอยล์เลยนะครับ มันจะทำเป็นรูปแบบแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่รับรองว่าห้องเนี่ยมันยังมีความเย็นสามารถกลับมาใช้งานได้นะครับ ก็เป็นการผมเรียกว่าเป็นการใช้งานชั่วคราวแล้วกัน ไม่ถึงขนาดว่าเย็นเหมือนที่เราเปิดแอร์แบบปกติ เพราะมันจะมีช่วงที่หยุด สิบ นาทีไปเนี่ยห้องอาจจะร้อนขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยยังกลับมาทำงานได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่พี่ๆช่างจะทำการใช้งานให้ลูกค้าใช้งานเนี่ยหลังจาก on breaker แล้วเนี่ยเราก็ดูการทำงานของตัวเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับ คือตัวเจ้าพัดลมทำงานได้ไหมพัดลม fan coil พัดลมคอยล์ร้อน หรือว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์ run ออกไหมนะครับหรือว่าเป็น expansion valve มีการส่งเสียงหรือว่ามีการฉีดน้ำยาไหมพูดง่ายๆว่าพอเวลาพี่ๆเจอเข้าไปหน้างานปุ๊บเจอว่าแอร์มันเสียขึ้น alarm พวก ยู เอ ยู เอฟ หรือว่า ยู สี่ พี่ๆไปปรับโหมดเป็นโหมดฉุกเฉินพอปรับโหมดฉุกเฉินเสร็จปุ๊บพี่ on breaker ขึ้นเพื่อให้ตัวเครื่องปรับอากาศทำงานได้ พอทำงานได้เสร็จปุ๊บพี่ค่อยๆไล่เช็คดูว่าอ่าลมออกที่ fan coil ไหมลมออกที่คอยล์ร้อนหรือเปล่าคอมเพรสเซอร์สตาร์ทตัวออกไหมอ่าห้องมีความเย็นไหมแล้วค่อยส่งมอบให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้ต่อนะครับรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะเวลาที่เราใช้งานในโหมดนี้เดี๋ยววิธีการตั้งค่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะไปในสไลด์ถัดไป อันนี้เป็นข้อกำหนดก่อน ผมเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับไอตัวข้อกำหนดในโหมดฉุกเฉินเนี่ยเวลาที่เกิดปัญหาพวก alarm พวกนี้แล้วเราไปใช้งานฟังก์ชันนี้เนี่ย ลูกค้าจะใช้งานเปิดปิดเพื่อเครื่องปรับอากาศ ผ่านตัวเบรกเกอร์เท่านั้นพูดง่ายว่ารีโมทเนี่ยใช้งานไม่ได้แล้ว เราจะใช้งานผ่านการเปิดปิดเบรกเกอร์เท่านั้นครับไม่ต้องกลัวว่าเครื่องปรับอากาศมันจะพังนะครับ เราทำงานอยู่ภายใต้ตัว Safety Device ในหัวข้อที่ สอง อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าพี่ปรับตรงนี้เสร็จปุ๊บ เวลาจะใช้งานแอร์ยกเบรกเกอร์ขึ้นเลยครับ แนะนำลูกค้าแบบนี้เลย เวลาจะปิดแอร์สับเบรกเกอร์ลงเลยฟึบลักษณะแบบนี้ครับอ่าเพราะนั้นผมเน้นย้ำนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยให้เปิดเบรกเกอร์แล้วก็ปิดเบรกเกอร์ เวลาใช้งานตัวเครื่องปรับอากาศสำหรับในโหมดฉุกเฉินนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้ครับเรามาดูกันว่าเเจ้าตัว emergency หรือเจ้าตัวสวิตช์ที่เราจะไปเขี่ยเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วมันอยู่ตรงไหนของวงจรนะครับ รูปร่างหน้าตาอย่างเช่น fan coil นะครับ fan coil เราจะมีแผงบอร์ดแบบนี้นะครับอ่านี่คือแผงบอร์ด ตรงนี้คือสาย control ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สาย control ที่ต่อจาก fan coil ไปคอยล์ร้อน ตรงนี้คือเป็นบอร์ด ถ้าอย่างเป็นรุ่นตัว cassette type เราก็จะมีบอร์ดหน้าตาแบบเนี้ยอยู่ สอง ชุด ชุดที่ หนึ่ง ก็คือเป็นเมนบอร์ดหน้าตาแบบเนี้ยครับยาวๆแบบเนี้ยเราเรียกเมนบอร์ด ชุดที่ สอง ก็คือเป็นตัวบอร์ดรับสัญญาณ อันนั้นก็คือเป็นภาค receiver เป็นตัวบอร์ดรับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับ เวลาที่เราจะเขี่ย dip switch อะครับ เวลาที่เราจะตั้งค่าในโหมดฉุกเฉินนะครับ ให้เรามาดูที่ตัวเมนบอร์ดตัวนี้เท่านั้น พอพี่ปีนตั้งบันไดพี่ปีนขึ้นไปพี่เปิด return พี่เอาตัวฝาครอบตัวเมนบอร์ดออก พี่ก็จะเห็นตัวสวิตช์หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ผมขออนุญาตขยายฟืบสวิตช์เนี่ยออกมาเป็นตัวนี้แล้วกันฟึบอ่า เราจะมีตัวสวิตช์ด้วยกันอยู่ สอง ตัวหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ฝั่งแรกจะเขียนว่า normal อีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่า อี เอ็ม จี ก็คือเป็น emergency โดยปกติไอ้เจ้าโรงงานนะครับเขาจะเขี่ยไอ้เจ้าสวิตช์ตัวนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้มันสามารถเขี่ยได้นะครับ เขาจะเขี่ยมาที่คำว่า normal ก็คือใช้งานในโหมดปกติ เพราะนั้นถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยสวิตช์อันเนี้ยต้องเขี่ยมาที่ normal เท่านั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจะต้องการใช้งานไอ้เจ้าตัว emergency หรือโหมดฉุกเฉินเนี่ยครับ เราจะทำการเขี่ยเจ้าสวิตช์ตัวเนี้ยครับไปฝั่งที่เป็น emergency เดี๋ยวผมมีตัวอย่างรูปแบบการเขี่ยให้ดูนะครับ อันนี้ผมให้ดูตำแหน่งก่อนว่า โอเค เจ้าสวิตช์เนี่ยมันอยู่ที่เมนบอร์ดของเจ้าตัว indoor ด้านใน แล้วก็ outdoor ด้านนอก จุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่สำหรับเขี่ยตัวสวิตช์ฉุกเฉินนะครับ อ่าทีนี้นะครับเป็นตัว outdoor unit นะครับ ตัว outdoor unit เนี่ย เราก็จะมีด้วยกันอยู่หลากหลาย บี ที ยู ซึ่งตำแหน่งสวิตช์เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราดูจากรูปร่างหน้าตามันก็จะคล้ายกันนะครับ มันจะเป็นสวิตช์สำหรับเขี่ยแบบนี้เหมือนกันอ่าเพราะนั้นถ้าเป็นพี่ไปเจอหน้างานขนาดของเครื่องพี่เป็น อาร์ แซด เอฟ ตัว สิบสาม กับตัว ยี่สิบสี่ นะครับ ไอตัวเจ้า dip switch ก็จะอยู่ใกล้ๆกับไอตัว main power ที่เข้าเครื่องเลยตรงนี้ เพราะของ Daikin เนี่ย main ไฟจะเข้าที่ตัวชุดคอยล์ร้อนถูกไหมครับ เราก็จะมีตัวสวิตช์ตรงเนี้ยครับ โดยปกติโรงงานตั้งค่ามาเนี่ยจะตั้งค่ามาคำว่า off กับ heat อ่าก็คือเราไม่ได้ใช้งานไว้ เราถูก off ไว้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราจะเกิดเปิดใช้งานในเจ้าโหมดเนี่ย เราจะถูกเขี่ยสวิตช์ขึ้นไปที่คำว่า on กับคำว่า cool เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ถ้าหน้างานที่ไปเจอคอยล์ร้อนตัวใหญ่หน่อย อ่า หน้าตาแบบนี้ครับ เราจะมีตัวแผงบอร์ดคอยล์ร้อนแบบนี้ แผงเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นแผง พี ซี บี บอร์ดตัวเดียวเลยที่คอยล์ร้อน แล้วก็มีสวิตช์ที่เขี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับ จะอยู่ใกล้ๆกับตัวหน้าจอที่เป็น เซเว่น segment หรือว่าหน้าจอแสดงผลของ Daikin เลย จะอยู่ด้านบนนะครับ อ่า เขียนเหมือนกันเลยครับ เขียนคำว่า off กับ heat ในกรณีที่ยังไม่ถูกตั้งค่า แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปเปิดใช้งานในโหมดนี้เนี่ย จะอยู่ในโหมดคำว่า on กับคำว่า cool เช่นเดียวกันครับ ถ้าพี่ไปแก้ไขปัญหาหน้างานที่เป็นแอร์ขนาดใหญ่ ก็คือจาก สามศูนย์ สามหก สี่สอง สี่แปด นะครับ ถ้าเป็น สามศูนย์ สามหก สี่สอง สี่แปด เนี่ย สังเกตที่ตัวนี้เลยครับ อ่า ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัว เซเว่น segment นะครับ หรือว่าหน้าจอแสดงผลของ Daikin เนี่ย ก็จะมีตัวที่เป็น dip switch คอยเขี่ยแบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยไอตัว dip switch เนี่ย ปกติหน้างานที่โรงงานเขี่ยมาให้ จะอยู่คำว่า off กับคำว่า heat เหมือนกันหมดเลยนะครับ ยังไม่เปิดใช้งานตัวฟังก์ชัน เพราะนั้นสังเกตไอตัวสวิตช์ที่เขี่ยตัวนี้นะครับ ลองมองดูในแผงบอร์ดก็ได้ครับ ถ้าจำไม่ได้จริงไปหน้างาน ลองไปหาดูในแผงบอร์ด มันจะมีปุ่มที่เขี่ยได้แค่ สอง ปุ่มนี้แหละครับ อันอื่นเนี่ยมันจะไม่สามารถปรับหรือไม่สามารถเขี่ยสวิตช์ตัวนี้ได้เลย ส่วนพี่ๆท่านอื่นที่สงสัยนะครับว่าไอ้เจ้าหน้าจอตรงนี้ของ Daikin มันมีไว้ทำอะไรนะครับ หน้าจอของของ Daikin ตรงนี้มันคือ เซเว่น segment หรือเป็นหน้าจอประมวลผล จริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในตัวระบบ วี แอล วี แต่เราเอามาใส่ในตัว Sky Air Premium ด้วย หน้าจอประมวลผลตรงนี้เราสามารถกดดูค่าการทำงานของเครื่องได้ ในกรณีที่เข้าไปในโหมด Setting กับ สอง เวลาที่เครื่องเกิด Error เกิดพี่อยู่หน้างานที่คอยล์ร้อน พี่ไม่สะดวกเข้าไปดูที่รีโมท พี่เปิดฝาตู้คอยล์ร้อน พี่สามารถดูได้เลยว่า Error Code ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันฟ้องเป็น Error Code อะไร อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างนึงนะครับ ดูดู Error Code ได้จากไอตัวหน้าจอตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายครับ ผมว่าพี่ๆน่าจะสงสัยตัวท่อน้ำยาที่วิ่งผ่านตรงนี้ อ่าทำไมแผงบอร์ดคอยล์ร้อนของไดกินมีท่อน้ำยาตรงนี้วิ่งผ่านด้วยเนาะไอ้ท่อน้ำยาเนี่ยครับมันเป็นหลักการทำงานของตัวเจ้าระบบ วี แอล วี ซึ่งตัวแผงบอร์ดเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยอุณหภูมิที่แผงบอร์ดมันค่อนข้างจะร้อนครับมันร้อนอยู่ประมาณ เก้าสิบ องศาเลยนะครับในแผงบอร์ดเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย เก้าสิบ องศาโดยปกติเราจะใช้การระบายความร้อนแบบอากาศ ใช้อากาศมาวิ่งผ่านเพื่อจะระบายความร้อน เพราะนั้นพี่ๆก็จะเห็นว่าในบอร์ดคอยล์ร้อนหรือบอร์ด fan coil ของไดกินเนี่ยมันก็จะมีพวก heat sink แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่ต้องการระบายความร้อนไปแนบอยู่กับ heat sink เวลาที่เปลี่ยนบอร์ดเราเลยต้องทาพวกซิลิโคนนำความร้อนพวกนี้ครับถูกต้องเลยครับไอ้เจ้าพวก heat sink ตัวนี้ทำหน้าที่ระบายความร้อน แต่ถ้าเป็นตัว วี แอล วี หรือว่า Sky Air Premium เนี่ยเราใช้หลักการก็คือว่าเอาท่อน้ำยาร้อนจากคอยล์ร้อนนะครับอุณหภูมิประมาณสัก สี่สิบห้า องศา มาวิ่งผ่าน ไอ้พวกอุปกรณ์ที่อยู่ภายในบอร์ดเพื่อช่วยในการระบายความร้อนอ่าก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ไดกินมีนะครับช่วยมา cool down ไออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อจะให้ยืดอายุการใช้งานของพวกที่เป็น ไอ พี เอ็ม หรือว่าพวก bridge diode นะครับถ้าพี่เห็นด้านในอ่าดูจากรูปนี้ก็ได้ครับมันจะเป็นท่อทองแดงขดขึ้นมาแบบนี้เลยอ่าเป็นท่อทองแดงม้วนอยู่นะครับข้างในคือจะเป็นน้ำยานะครับที่ถูกระบายความร้อนจากคอยล์ร้อนมาแล้วเนี่ยแล้วมาวิ่งผ่านตัวนี้เพื่อให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราเนี่ยลดความร้อนไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับในอนาคตก็อาจจะปรับใช้กับตัวที่เป็น room air ด้วยนะครับแต่ว่าในการปรับใช้เนี่ยเวลาเรารื้อลายผลิตเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนลายวงจรน้ำยาเวลาวิ่งด้วยนะครับเพราะนั้นไอ้เทคโนโลยีนี้เนี่ยปัจจุบันก็เลยมีแค่ระบบ วี แอล วี กับตัว Sky Air ที่เป็นพรีเมียมนะครับที่เรามีอยู่นะครับอ่ะโอเค เรารู้จักตำแหน่งรู้จักหน้าตาของตัวสวิตช์แล้ว ทีนี้มาดูการตั้งค่ากันครับว่าไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยเราเจอปัญหาว่า Air Daikin ขึ้น Alarm ยู สี่ ยู เอ ยู เอฟ เกี่ยวกับการสื่อสารแล้วเนี่ยเราจะแก้ยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ให้พี่ปิดเบรกเกอร์ก่อนเลย ขั้นตอนที่หนึ่งคือ off breaker ก่อนแน่นอนครับ เวลาเราจะทำการถอดสายอุปกรณ์ต่างๆ เราจะทำการถอดซ็อกเก็ตต่างๆ หรือตั้งค่ารายการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยเราต้องปิดเบรกเกอร์ก่อน ป้องกันตัวเครื่องแล้วก็ สอง ป้องกันช่างเองเนาะนะครับในเรื่องของพวกไฟดูดด้วย ขั้นตอนที่สองครับให้เราตั้งค่าที่ emergency switch ที่ตัวเจ้าแผงบอร์ด fan coil ผมย้อนกลับไปหน้าตานี้ครับนี่ตัวนี้เลยบอร์ด fan coil พี่ตั้งบันไดขึ้น พี่เปิดช่อง return พี่มองที่เมนบอร์ดพี่เห็นตัวนี้อ่าโดยปกติมันจะถูกเขี่ยมาคำว่าที่เป็นตัว normal ให้พี่เขี่ยไปคำว่าตัว emergency ครับเขี่ยทั้งสองตัวเลยนะครับขี่มาเขี่ยมาฝั่ง emergency ทั้งคู่เลย หลังจากนั้นพอพี่เขี่ยที่ fan coil เสร็จปุ๊บพี่ย้ายตัวเองไปที่คอยล์ร้อนครับพอย้ายตัวเองมาที่คอยล์ร้อนนะครับที่คอยล์ร้อนมันก็จะมีสวิตช์แบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ที่คอยล์ร้อนปกติมันจะอยู่ที่คำว่า off กับคำว่า cool ให้พี่เขี่ยทั้งคู่เลยครับ มาที่คำว่า on กับคำว่า cool นะครับอันนี้เลยเขี่ยทั้งคู่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะอยู่ที่คำว่า off กับ heat นะครับให้พี่เขี่ยมาคำว่า on กับ cool เพราะนั้นเนี่ยพอเขี่ยตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้พี่ on breaker ใช้งานเครื่องปรับอากาศและ test เครื่องดูครับว่าระบบมันพร้อมใช้งานไหมเพราะนั้นเวลาปรับง่ายๆเลยครับไปที่หน้างานปรับที่ fan coil ก่อน แล้วก็ปรับที่คอยล์ร้อน ปรับที่คอยล์ร้อนเสร็จปุ๊บพี่ on breaker on breaker เสร็จปุ๊บเครื่องปรับอากาศสามารถใช้งานได้ แต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าเครื่องปรับอากาศเวลาทำงานเป็น pattern แบบนี้นะครับ ทำงานในโหมด cool ทำงาน ยี่สิบ นาทีแบบมีความเย็น หลังจากนั้นคอยล์ร้อนจะหยุด แฟนคอยล์ทำงานต่อเนื่อง สิบ นาที เพื่อป้องกันไอตัวหน้าคอยล์มันเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็กลับมาทำงานในโหมด cool ทั้งแฟนคอยล์คอยล์ร้อนอีก ยี่สิบ นาทีทำแบบเนี้ยสลับกันไป เพราะนั้นเครื่องก็จะกลับมาทำงานได้โดยที่ยังมีความเย็นอยู่นะครับช่วยให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานเครื่องได้ก่อน โดยที่ระหว่างเราไปรอซื้อ part อะไหล่หรือว่าไปเตรียม part อะไหล่มาเปลี่ยนที่หน้างานนะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าลูกค้าที่ใช้งานในเนี่ยครับเวลาที่จะใช้งานใน พี่เข้าไปตั้งในโหมดนี้แล้วเนี่ยลูกค้าจะใช้งานเครื่องเนี่ยใช้งานเฉพาะที่เป็นเปิดปิดผ่านเบรกเกอร์เท่านั้นนะครับเพราะถ้าถูกเปิดใช้งานในโหมดฉุกเฉินแล้วเนี่ยไอตัวรีโมทเนี่ยไม่สามารถกดสั่งงานเครื่องได้ การทำงานของพี่พี่ช่างมีแค่ หก ขั้นตอนแค่นี้เองครับเวลาที่เก้าแก้แก้ไขปัญหาหน้างาน เครื่องปรับอากาศก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับอ่าอย่างที่เรียนครับนี่ผมเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งว่าสวิตช์ที่เคลียร์เคลียร์ทั้งแฟนคอยล์แล้วก็เคลียร์ทั้งคอยล์ร้อนพูดง่ายๆว่าไปถึงหน้างานจำไม่ได้ว่าต้องเคลียร์ตรงไหน มันถูก setting มาตรงไหนให้เคลียร์ไปอีกด้านหนึ่งทั้งคู่เลยทั้งแฟนคอยล์แล้วก็ทั้งคอยล์ร้อนเลยนะครับ on เบรกเกอร์ขึ้นเราสามารถใช้งานตัวเครื่องปรับอากาศในโหมดฉุกเฉินอันนี้ได้แล้ว อันนี้เป็นข้อดีของเครื่องปรับอากาศที่เป็น Sky Air Premium ของทางไดกินนะครับ มีโหมดฉุกเฉินเอาไว้ให้พี่ เวลาที่แผงบอร์ดมีปัญหา เวลาที่ขึ้น alarm ยู สี่ ยู เอฟ หรือว่า ยู เอ ด้วย